โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา 01:45 นะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเกมแรกเป็นฟอเรสต์ที่บุกชนะมาก่อน 2-1 ถือว่ากุมความได้เปรียบไว้เยอะนะครับเพราะว่าเกมนี้ยังได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยครับฟอเรสต์เนี่ยจบอันดับ 4 ในฤดูกาลปกติครับตัวหลักๆก็มีฟิลิปซินเคอร์นาเกิลนะครับคู่หน้าก็เป็นแซมเซอริตเล่นกับเบรนเดนจอห์นสันฝั่งของทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด จบอันดับ 5 ในฤดูกาลปกตินะครับตัวหลักๆก็จอห์นเฟล็กโอลิเวอร์นอร์วูดครับแนวรุกมีซันเดอร์เบอร์เก้ข้างหน้าเป็นมอร์แกนกิฟไว้นะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ฟอเรสต์ยังเป็นต่อเล็กน้อยครับสถานการณ์อย่างที่บอกไปครับเอาง่ายๆฟอเรสต์ขอแค่เสมอจะเข้าชิงนะครับในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่เอาง่ายๆฟอเรสต์น่าจะเล่นแบบระมัดระวังสุดๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเชฟยูถ้าบุกชนะ 2 ลูกก็เข้าชิงเหมือนกันครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมครับเกรดบอลใกล้เคียงซื้อไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ให้เชียร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย